วันนี้ก็เจ้หมวยพามาท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวน้ำตกคลองน้ำไหลนะคะตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวใส่ทำให้ดูวันนี้เรามี อาบน้ำเสร็จเราไปกางเต็นท์นอนด้วยนะคะ วันนี้นอนที่นี่นะคะ มาปิกนิกกับครอบครัวนะคะ ครอบครัวก็จะมีลูกเขยลูกสาวนะคะ แล้วก็หลานชาย อยู่นู้นค่ะ อ่า คนนะคะ
โอ้ย เดี๋ยวจะเอาคนมาอาบด้วย เป็นหมู่ด้วยนะ ตามมาตามมา เด็กเด็กจะมาเล่นด้วยอ่ะ เฮ้ย
มานี่ตามผมแล้ว โอ้ยเย็นตามผมเลย แล้วตรงไหน
นี่มีเอาขาอย่าลงขา
ไม่หนาว หนาวค่ะ
ขาย่อนลง ขาย่อนลง
อะไร
ย่อนลง
หนาว
เอาขาดีขาดีไม่หนาว
หนาว หนาว
มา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 เล่นน้ำด้วยกันนะครับพี่น้องครับ ใครอยากมาเล่นด้วยกันนะคะนี่มีเด็กคนคนหนึ่งเนี่ย เล่นน้ำกลัวน้ำเนี่ย
หนาว
หนาวทำไมถึงหนาวอ่ะ ฮะ
น้ำเย็น
น้ำไม่ได้เย็นซะหน่อย
เย็น
อุ้ย ถ้าเย็นต้องขึ้นนะ เด็กให้นายมาอาบนะ ฮะ ให้นายมาอาบไหม
อาที่ไหนมา
เอาไหม ฮะ
อาที่ไหนเล่นบ้า
เดี๋ยวเอาขาลงแล้วดีดขาจะพาดีดขา
จะขึ้นแล้ว
จะขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่ง นี่อุ้ย
แล้ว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 
มาตัวนี้ก่อนมาตัวนี้ก่อน สวยมากนะครับสวยมากนะคะนี่ เด็กเล่นน้ำ เอาให้สองสาม เฮ้ยใช่เฮ้ยมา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 เล่นน้ำกิน หนาวโบหนาวนะหนาวนะหนาว ไม่หนาวเลยไม่หนาวเลย โอ้โห นู่นมึงนู่นนู่นน้องน้องน้อง หันด้วยหันด้วย เออหันด้วยโอ้โห
ที่ว่าเป็นรอยได้
อุ้ยหนาวอ่ะ อุ้ย ขอเป็นเด็ก ขอเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับ เยี่ยม ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย ย้อนยุคนะย้อนยุคนะ ไม่ ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม
ไปไหนก็จะกระโดดแล้ว
โดดนะ ว้าว ไหนไหนดูก่อน นะให้พี่ให้ ให้ตรงนั้น ให้อยู่ทางนี้ นะครับ หนึ่ง สอง สาม เจ็บปวดเลย พอแล้วครับ ขอบคุณนะครับจบแล้วนะครับ